ดีจ้า มีอะไรจะบอก OS มีสติกเกอร์ในไลน์แล้วนะ ดาวน์โหลดง่ายๆ Mr. OS Real Gamer ไง มีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างด้วย จบปะ
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะแน่นอนครับ OS ฟาย day ครับผมโอเคฮะตามคำเรียกร้องครับนานแล้วนะครับ วันนี้เราเรียกว่าเราแซงทุกคลิปจริงๆนะฮะเราถ่ายหลังจากที่เกิดเรื่องที่น้องๆโหวตกันเนี่ยไม่นาน แต่ว่าก็คือแซงเรื่องอื่นมาก่อนนะฮะแต่แน่นอนว่าเรามาหลัง Civil War นิดหนึ่งป่านนี้น้องๆคงได้ดู Civil War กันแล้วแหละระหว่างที่เราดู Civil War ไปแล้วเนี่ยเรามาดู Resident Evil Part 2 กันต่อ ทบทวนกันนิดนึงก่อนครับ part แรกนี่เป็นยังไงบ้างพี่
ก็เล่าถึงช่วง Umbrella รุ่งเรืองนะก็คือว่าประวัติว่า Umbrella มันเกิดขึ้นมายังไงแล้วมันเกิดหน่วยอะไรขึ้นมาในการไปตามล่า Umbrella ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเชื้อไวรัสที่ Umbrella มันคิดค้นขึ้นมามันมีอะไรบ้างในช่วงนั้น
ถ้าไล่นะครับมันก็คือภาค Resident Evil 1 2 3 Code Veronica
ครับ
แล้วค่อยรีเมคแล้วก็กลับมาศูนย์นะครับ
นั่นคือเรียงตามไทม์ไลน์วันจำหน่าย
เราเรียงกันตามวันวานจำหน่ายก็เพราะว่ามันยังย้อนแค่เฉพาะตอนท้ายเท่านั้นเองแต่ไทม์ไลน์ที่ไกลสุดนั่นก็คือ Code Veronica
ใช่เกิดขึ้นในตอนปลายปี 1998
พูดง่ายๆทั้งหมดที่เราเล่นไปนะครับของ Resident Evil ในช่วงแรกทั้งหมดที่เป็นยุค Umbrella รุ่งเรืองเนี่ยคือปี
ครับ
1998 เสร็จแล้วอันนี้ปั๊บฮะเราก็เลยบอกว่าขอตัดไปก่อนเพราะว่ากลัวเนื้อเรื่องมันจะยาวเพราะหลังจากนี้บอกน้องๆก่อนนะครับหลังจากนี้พี่เอกจะเล่าเป็นปีของเกมตามไทม์ไลน์
ตามลำดับเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องเป็นปีเลยครับ
และแต่เราอาจจะพูดว่ามันเกิดจากเกมภาคไหนแต่ถ้าเกิดเรามาไล่ว่าเกมไหนออกเมื่อไหร่เนี่ยจะสับสนเลยครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะไขว้กันหมด
ตั้งแต่หลังจากภาคศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะมีการกระโดดไปมาแบบสลับไปไปมาคือถ้าเกิดใครแบบเล่นตามแต่ละภาคเนี่ยฮะแล้วมานั่งไล่จำเนี่ยมันจะงง
เพราะฉะนั้นถ้าฟังกับเราครั้งนี้เนี่ยจะไล่ถูกต้องหมดมาฮะหลังจากปี 1998 ครับแล้วก็แน่นอนว่า Umbrella ล่มสลายครับเพราะหลังจากที่รัฐบาลส่ง nuke หรือนิวเคลียร์
อ่า
ลงไปแล้วระเบิดบึ้มหลังแรคคูนซิตี้เพราะว่า Umbrella นี่คือมีสาขาอยู่ที่
มีสถานีวิจัยขนาดเล็กอยู่ที่เมืองแรคคูนอยู่ที่ชายป่าเมืองแรคคูน
เพราะฉะนั้นถ้าถล่มเมืองแรคคูนซิตี้หายก็จบและซึ่งมันจบจริงใช่ไหมพี่
ก็มันยังไม่จบฮะ
ไอ้ยะนี่มาแล้วครับเข้าเรื่องเลยแล้วพอเปิดประเดิมมาครับเริ่มที่ปีไหนครับพี่
เริ่มที่ปี 2002กันฮะ เป็นเหตุการณ์ของภาค The Dark Side Chronicle ที่ลงเครื่อง Wii กับ PS3 ก็มันเป็นเหตุการณ์ในเนื้อเรื่อง คือภาค The Dark Side Chronicle เนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องย่อยอยู่ประมาณ 3.5 เนื้อเรื่อง เรียกว่า 3 เนื้อเรื่องครึ่งแล้วกัน เนื้อเรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ 4 ปีให้หลังซึ่งก็คือที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นปี 2002 ชื่อเนื้อเรื่องว่า Operation Javier เนื้อเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า ลีออนเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ภาค Raccoon City เนี่ยเขาได้ไปสังกัดอยู่กับหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐหน่วยการเพื่อฝึกตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษหรือสายลับนั่นเองฮะแล้วคราวนี้เขาได้รับข่าวได้รับภารกิจมาว่าต้องมาหยุดยั้งการซื้อขายอาวุธชีวภาพมาสืบเกี่ยวกับการซื้อขายอาวุธชีวภาพที่ทวีปอเมริกาใต้
อืม คือจากภาคแรกๆนี่มันเหมือนกับเป็นหย่อมๆแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นตลาดใหญ่
มันเริ่มปัญหาอาวุธชีวภาพมันเริ่มเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเข้ามาแล้วมันมีการซื้อขายอาวุธชีวภาพที่ต่างแดนนอกเหนือจากที่อเมริกาซึ่งคราวนี้มันเกิดที่อเมริกาใต้แล้วคราวนี้เนี่ยลีออนเขาสืบทราบมาว่าจากภารกิจก็คือให้มาหยุดยั้งมาสืบเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายอาวุธชีวภาพโดยที่เขาคาดการณ์ว่าไอ้เจ้าพ่อค้ายาเสพติดที่มีชื่อว่าฮาเวียร์ฮิดาโกมีการติดต่อกับอดีตเจ้าหน้าที่ของพนักงานอัมเบล่าอย่างลับๆซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนั้นคือเวสเกอร์
อ่า ครับ ไอ้ยะอ๋อเพราะว่าหลังจากจบตอนนั้นก็ไม่ได้มีบอกอะไรว่าเวสเกอร์ตายหรือไม่ตายหลังจากในภาคโคโรนิก้า
ครับ ครับ ใช่ก็แค่บอกว่าเวสเกอร์น่ะหายไปคราวนี้เนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นหมู่บ้านไม่ห่างจากแม่น้ำอเมซอนมากนะคราวนี้พบว่าคนในหมู่บ้านน่ะติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้กันหมด
โอเค
ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าภารกิจนี้ลีออนไม่ได้มาลุยคนเดียวนะเขามากับเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็คคราวเซอร์แจ็คคราวเซอร์เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันที่มาปฏิบัติการคู่กับลีออนเป็น
อ่า
buddy กันแล้วคราวนี้พอมาถึงหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเชื้อมันแพร่ระบาดจนคนมันกลายเป็นซอมบี้ไปหมดลีออนกับคราวเซอร์เขาต้องฝ่าไปจนถึงโซนด้านในที่หมู่บ้านที่มาเป็นโบสถ์แล้วคราวนี้ไปเจอสัตว์ประหลาดตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมกับเด็กหญิงคนหนึ่งลีออนกับคราวเซอร์ก็เลยเห็นคิดว่าเด็กคนนี้กำลังจะได้รับอันตรายเขาก็เลยไปช่วยเด็กคนนี้ออกมาคราวนี้พอช่วยเด็กมาได้แล้วเขาก็รู้ว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่ามานูเอล่า
อืม อ่า ครับ มันเวล่าครับ
แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องราวของมานูเอล่าเนี่ยคราวเซอร์เขาสงสัยว่าทำไมลีออนเนี่ยถึงเจอพวกซอมบี้แล้วไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
แปลกประหลาด
ใช่เพราะนั่นเป็นเพราะว่าลีออนเขาเคยมีประสบการณ์จากเหตุการณ์ในภาค
อ่า
2 มาก่อนแล้ว แล้วคราวนี้ตัวเกมก็เลยจะเล่าย้อนไปถึงอีก scenario หนึ่งที่มีชื่อว่า Memory of the Lost City ซึ่งเป็นเหตุการณ์เอาภาค
ครับ
2 มาเล่าใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นภาค 2 มาก่อน
พูดง่ายๆว่าภาค Dark Side Chronicle เนี่ยก็จะเป็นภาคที่เหมือนไปย้ำไปเล่าซ้ำ
ใช่ไปเล่าซ้ำว่าสาเหตุที่มันเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรอย่างภาค
อ่า อืม
2 ที่เขาเล่าย้อนภาค 2 เพราะเล่าว่าทำไมลีออนเขาถึงมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเจอเรื่องพวกนี้
อืม
และคราวนี้ก็จะมาเล่าถึงมานูเอล่าเขาก็จะเล่าว่าตัวเขาเนี่ยเป็นลูกสาวของฮาเวียร์ฮิดาโกซึ่งก็คือเป้าหมายที่ลีออนกับคาเซอร์กำลังจะไปจับกุมตัวมาเนี่ยคราวนี้ก็เล่าไปว่ามานูเอล่าเนี่ยเขามีเชื้อทีเวโรนิก้าอยู่ในร่างกาย
ไอ้ยะยังตามมาหลอกหลอนนั่นอีก
แต่สาเหตุที่เขามีเชื้อไอทีเวโรนิก้าอยู่ในร่างกายเนี่ยเพราะว่าตัวมานูเอล่าเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาเป็นโรคร้ายแรงซึ่งไอโรคที่ว่าเนี่ยมันจะทำให้มานูเอล่าอายุสั้นแต่ว่าฮาเวียเนี่ยเขาไม่อยากให้ลูกตายอ่ะเขาก็เลยไปดีล แต่ก่อนหน้าที่มานูเอล่าเขาจะป่วยเนี่ยเขาเคยมีฮาเวียเนี่ยเคยมีประสบการณ์จากเรื่องนี้มาจากโดยที่ว่าเมียของเขาภรรยาของเขาที่ชื่อว่าฮิลดาเคยป่วยเป็นโรคแบบนี้เหมือนกับที่มานูเอล่าเป็นมาก่อนแล้วไอ
ครับ อ่าอ่า อ่า
ฮาเวียก็เลยไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่อัมเบร่าคนที่ว่าเนี่ยในการซื้อเชื้อทีเวโรนิก้ามาฉีดใส่ร่างของภรรยาตัวเอง แต่ปรากฏว่าไอ้เชื้อที่ว่าเนี่ยมันก็สามารถยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไอ้โรคที่ว่าที่ภรรยาเขาเป็นแต่มันมีส่งผลข้างเคียงก็คือทำให้ร่างกายของภรรยาเขากลายร่างกลายเป็นอาวุธชีวภาพไป ซึ่งอาวุธชีวภาพเนี่ยก็คือตัวเดียวกับที่ลีออนกับคาวเซอร์ไปเจอว่าเหมือนว่าจะทำร้ายมานูเอล่านั่นน่ะที่ไปช่วยมา
อ๋อแท้จริงก็คือแม่
แต่จริงก็คือแม่แต่ว่าอยากจะอยู่กับลูกไง
โอ้โห แต่อ้าวแล้วตอนนี้ทำไมมานูเอล่าถึงไม่เป็นอะไรอะพี่ทำไมมานูเอล่ายังไม่กลายร่าง
มา ที่ว่า พอมีเหตุการณ์จากตอนที่แม่เขากลายร่างเนี่ยฮาเวียเขาก็เลยรู้ว่าไอการวิธีจะยับยั้งไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจายจนทำให้ร่างมานูเอล่ากลายร่างเป็นอาวุธชีวภาพก็ต้องไปลักพาตัวเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านนั้นนะเพื่อเอาอวัยวะภายในต่างๆเนี่ยมาปลูกถ่ายในร่างลูกของตัวเอง เพื่อไม่ให้ยับยั้งไม่ให้มันกลายร่างเขารู้ว่ามันวิธีนี้มันสามารถยับยั้งได้
โอ้โหซับซ้อนแฮะ
ใช่ แล้วคราวนี้มันมีตอนช่วงท้ายที่ว่าพอหลังจากลีออนกับคาวเซอร์สู้กับแม่ของมานูเอล่าพอสู้ชนะเสร็จก่อนที่แม่ของมานูเอล่าจะตายปล่อยหนามออกมามาแทงแขนของคาวเซอร์พอมาแทงแขนเนี่ยทำให้แขนของคาวเซอร์ใช้การไม่ได้ข้างหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันเกิดเป็นเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งของคาวเซอร์ในจิตใจของคาวเซอร์เขาคิดอยู่ว่าทำไมภารกิจแต่ละภารกิจทำไมเขาถึงต้องเอาลีออนมาออกโรงคือลีออนเพิ่งจะเข้ามาอยู่หน่วยเนี่ยมาแค่ 4 ปี
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ได้ออกมาทำภารกิจยากๆแบบนี้ต้องมาสู้กับไอ้ตัวแบบเนี้ยทำให้เกิดเหมือนว่าเป็นไฟริษยาในจิตของคาวเซอร์
อืม อ่าอ่าอ่าครับผม
เขาเกิดว่าอิจฉา พอคาวเซอร์ก็เห็นแผลบาดแผลตัวเองในที่แขนตัวเองอ่ะเขาคิดว่าไอ้บาดแผลเนี่ยคือเขารู้ว่าแขนของเขามันใช้การไม่ได้ต่อให้รักษาหายแขนก็จะไม่กลับมาเป็นดังเดิม
นะอ่าอ่า อ่า
เขาก็เลยคิดว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ยตัวของคาวเซอร์เองอาจจะต้องโดนรัฐบาลเขี่ยทิ้งเป็นกลายเป็นคนไร้ค่าไปสักวันหนึ่งเขาเลยจิตใจของเขาก็เลยตกไปอยู่ด้านมืดเขาเลยคิดว่าการที่จะทำให้แขนของเขากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้ มันต้องอาศัยเชื้อไวรัสในการฟื้นฟูสภาพการบาดเจ็บของเขา ซึ่งตอนท้ายเกมที่เราเห็นว่าไอ้ฮาเวียมันไปรวมร่างกับไอ้อาวุธชีวภาพที่เขาเพาะไว้อยู่
อ่าอ่าอ่า
ในกลางบ้านของเขาเองเนี่ยแล้วรวมร่างออกมากลายเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ทำให้คาวเซอร์มองเห็นถึงว่าอาวุธชีวภาพมันมีพลังอำนาจถึงขนาดนี้เลยเหรอซึ่งถ้าเกิดคาวเซอร์เอามาใช้อย่างถูกวิธีอะไรเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะกลายเป็นแบบเป็นคนที่มีพละกำลังมีอำนาจอะไรควบคุมสิ่งที่เขาอยากจะทำครับ
ถือว่าคิดได้ซับซ้อนมากครับเพราะคำว่า Dark Side มันก็คือการเปลี่ยนอาจจะหมายถึงตัวนี้
ใช่
อ๋อ
Dark Side Chronicle ก็อ้างอิงถึงตัวคาวเซอร์เองที่ว่าตกไปอยู่ในด้านมืด
แล้วส่วนคาวเซอร์นะครับขอโทษนิดเดียวนะครับอ้างอิงไปที่เรื่องเกมเราจะไปเจอเขาที่ภาค4
ใช่ไปเจออีกทีที่ภาค 4
ซึ่งภาค4อ่ะเราจะได้เจอเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเพราะภาค4นี่มาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็แบบไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ มาถึงดวลกันแล้วบอกแค่ว่าลีออนกับคาวเซอร์รู้จักกันมาก่อนแค่นั้น
และนี่ครับคือส่วนเติมถึงได้บอกว่าตอนนี้เราจะเล่าก่อนเราก็จะรู้ที่มา
ใช่
โอเค
เราก็จะรู้ว่าทำไมลีออนกับคาวเซอร์ถึงรู้จักกันมาก่อนแล้วทำไมคาวเซอร์ถึงไปอยู่แปรพักไปอยู่กับ
แล้วทำไมแขนถึงเป็นอย่างนั้นได้
ใช่ถึงเป็นอย่างนั้นได้
โอเคนะครับ
คราวนี้พอหลังจากเหตุการณ์ภาค Dark Side Chronicle คาวเซอร์ก็ปลอมแปลงประวัติว่าตัวเองตายไปแล้วทางการจะไม่ได้มองเขาว่าเป็นบุคคลหายสาบสูญหรืออะไรเงี้ยไม่
ประวัติ อ่าครับ
ก็จบเหตุการณ์ภาค Dark Side Chronicle แค่นั้น
แล้วหลังจากนั้นต่อมาเลยครับพี่
ต่อมาเป็นปีถัดมาก็คือปี 2003 เป็นเหตุการณ์ของภาค The Umbrella Chronicle
อ้าวชื่ออันเบล่ากลับมาครับ ผม
The Umbrella Chronicle ก็จะมีเนื้อเรื่องย่อยอีก 2 เรื่องที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นภาคต่อจริงๆ ก็คือเนื้อเรื่อง Umbrella's End กับเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า
ครับ
Dark Legacy โดย Umbrella End เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องราวของคริสกับจิลที่หลังจากออกจากหน่วยสตาร์เพราะว่าหัวหน้าอย่างเวสเกอร์ไม่อยู่แล้วหน่วยสตาร์ก็ต้องถูกยุบลงคริสกับจิลก็เลยต้องไปรวมกับอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งที่ว่ามีแนวคิดมีคอนเซปต์เดียวกันว่าต้องการต่อต้านการก่อการร้ายทางอาวุธชีวภาพที่เกิดขึ้นในโลก
อ่า
ซึ่งองค์กรนี้มันเป็นองค์กรอิสระจริงๆมันก็มีชื่อนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีการไปฟอร์มทีมอีกทีหนึ่งซึ่งก็คือ BSAA ในตอนหลัง
คุณไหมครับ BSAA เราจะไปโผล่ครั้งแรกถ้าในเกมคือภาค5เราถึงไม่รู้แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วมันจะเล่าก่อนครับ
ครับ มันจะเล่าก่อนว่าคริสกับจิลเนี่ยเขาจะไปรวมกับกองกำลังกลุ่มหนึ่งเพื่อมาบุกสำนักงานของอัมเบร่าแห่งสุดท้ายบนโลกนี้ซึ่งอยู่ที่รัสเซีย
อ่า อ๋อคือหลังจากแรคคูนซิตี้ไปเนี่ยมันยังมีอยู่
ใช่ มันยังหลงเหลืออยู่
แต่ว่าในเกมเนี่ยเราไม่ถูกเล่ามาถึงเราเล่นภาค4อ้าวอันเบล่าล่มสลายไปแล้ว
ใช่ หลังจากไปเหตุการณ์ปี 98 นะอัมเบร่ามันก็เริ่มโดนเปิดโปงแล้วจากสาธารณะว่ามันมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการแพร่กระจายเชื้อในเมืองแรคคูนผู้คนก็เลยพากันไม่ไว้ใจอัมเบร่าอีกต่อไปแต่ 2003 เนี่ยในปี
ครับ อ่า
2003 อีก 5 ปีต่อมาคริสกับจิลเนี่ยเขารู้ว่าอัมเบร่ายังเหลือฐานที่มั่นลับอยู่อีกแห่งหนึ่งก็ซึ่งก็คืออยู่ที่รัสเซียที่ว่าเนี่ยฮะ
อ่า ครับ
ไอ้ฐานที่ว่าเนี่ยดูแลควบคุมดูแลโดยเซอร์เกย์วลาดิเมียร์ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของสเปนเซอร์สเปนเซอร์ก็คือคนที่ก่อตั้งอัมเบร่านั่นนะฮะเซอร์เกย์วลาดิเมียร์เขาคิดค้นเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า
อ่า
TALOS TALOS เชื้อตัวนี้มันไม่ได้บอกเรื่องสมรรถนะอะไรเท่าไหร่คือมันบอกแค่ว่าไอ้เชื้อเนี่ยเนื้อเรื่องคริสกับจิลมันสู้กับไทแลนด์ที่ว่าฉีดกับเชื้อ TALOS เข้าไปทำให้มันดูรูปร่างเหมือนหุ่นยนต์คือภาคนี้มันจะค่อนข้างหลุดคอนเซ็ปต์นิดนึงคือไทแลนด์มันจะดูรูปทรงมันเหมือนไซบอร์กซึ่งเนื้อเรื่องของคริสกับจิลใน Umbrella's End เนี่ยฮะคือบอสใหญ่ก็จะเป็นตัวไทแลนด์ที่ฉีดเชื้อ
ครับ
TALOS เข้าไปส่วนเนื้อเรื่อง Dark Legacy จะเล่าถึงเวสเกอร์ที่บุกเข้ามาฐานนี้เช่นกันในเวลาเดียวกับที่คริสกับจิลบุกเข้ามาแต่ว่าคริสกับจิลจะไปเจอบอสใหญ่ที่เป็นไทแลนด์แต่ไอ้ Dark Legacy เนี่ยเนื้อเรื่องของเวสเกอร์จะไปเจอกับเซอร์เกย์วลาดิเมียร์โดยตรงเลย
อ๋อ
ซึ่งเซอร์เกย์ก็ฉีดเชื้อทีไวรัสเข้าไปทำให้กลายร่างแล้วก็สู้เป็นบอสสู้กับเวสเกอร์นั่นนะ
โอเคครับซึ่งตอนนี้ก็ภาคนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเวสเกอร์ยังมีชีวิตอยู่ชัดเจน
ครับ ใช่แล้วก็เวสเกอร์เนี่ยจุดมุ่งหมายที่เขามาบุกฐานที่ว่าเนี่ยเพราะเขาต้องการไฟล์ชิ้นสุดท้ายของอัมเบร่าที่มันจะบ่งบอกถึงว่าเรื่องประวัติความเป็นมาของอัมเบร่าทั้งหมดข้อมูลการวิจัยต่างๆของอัมเบร่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและแผนที่อัมเบร่าทำค้างไว้และยังไม่ทำไม่เสร็จซึ่งเวสเกอร์ต้องการเอาข้อมูลตัวนี้เพื่อไปต่อยอดอีก
อ่า เขามีแผนการอยู่โอเค
ใช่แผนการลึกๆของเวสเกอร์ก็คือเขาต้องการ rebuild อัมเบร่าขึ้นมาใหม่คือสร้างอัมเบร่าขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเอาจริงเลยเนี่ยอ๋อนี่คือเขามาขยายความว่าเวสเกอร์เนี่ยจะมาสร้าง
จริงๆไอ้แผนเนี่ยมันมาเผยอีกทีตอนภาค 4 แต่ว่าที่เขาต้องการเราจะมาเล่าตรงก่อนว่าไอ้เนี่ยจุดประสงค์ของไอ้เนื้อเรื่องภาค Dark Legacy เนี่ยมันคืออย่างนี้
ก็นี่แหละฮะเราเลยเล่าตามไทม์ไลน์เกมให้ฟังและแน่นอนครับพอหลังจากจบตรงนี้ไปเรียบร้อยปุ๊บ
อัมเบร่าก็คือสูญพันธุ์ไปเลยเพราะว่าฐานที่มาสุดท้ายก็โดนทำลายไปทุกอย่างที่เกี่ยวกับอัมเบร่าโดนกลืนหายไปจากสารระบบหมด
แล้วหลังจากนั้นต่อมา
ต่อมาก็คือภาค 4 Resident Evil 4 ที่ว่าผู้คน รู้จักกันดีว่ามันเป็นภาคที่ port มาเยอะมากที่สุด
แล้วก็เข้าสู่ปี 2004
ในฤดูใบไม้ผลิก็ตอนนั้นลีออนได้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของทางสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มตัวแล้วไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกหัดเหมือนอย่างในปี 2002 ในภาค Dark Side Chronicle ก็เขาได้รับภารกิจแรกหลังจากมาเป็นสายลับเต็มตัวเลยก็คือต้องมาตามหาลูกสาวประธานาธิบดีที่ชื่อว่าแอชลีย์แกรมซึ่งโดนลักพาตัวไปแล้วมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในทวีปยุโรปซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเทศสเปน
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นพูดภาษาสเปนกันหมดหมู่บ้านเนี่ยก็ปกครองโดยลัทธิลัทธิหนึ่งที่มีชื่อว่า Los Illuminados ไอ้ลัทธิที่ว่าเนี่ยมันก็คือเกิดจาก
อ่า
wildlife ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Osmund Saddler เป็นคนที่ไปพบเชื้อ Las Plagas ที่เป็นเชื้อปรสิตตอนนี้เราจะพูดถึงเชื้อแบบใหม่นะมันไม่ใช่เชื้อไวรัสแบบ
อืม
T ไวรัส G ไวรัสอะไรแต่ก่อน
อ่าอ่าอ่าครับผม
เชื้อในภาคนี้มันเป็นเชื้อปรสิตที่มีชื่อว่า Las Plagas ซึ่งเมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายคนเนี่ยมันจะไปฝังอยู่ที่ไขสันหลังของคน แล้วทำให้คนที่มีเชื้อที่เป็นเชื้อนางพญาหรือเชื้อตัวแม่เนี่ยสามารถสั่งการควบคุมไอ้คนที่มันติดเชื้อตัวลูกได้ ซึ่งในภาค4เนี่ยฮะคนที่ชื่อแซดเลอร์เนี่ยเขามีเชื้อตัวแม่อยู่ในร่างกาย เขาสามารถสั่งการคนในหมู่บ้านอะไรเนี่ยให้สามารถเข้ามารุมทำร้ายลีออนในตัวเกมภาค4เวลาเราหนีเข้าไปในบ้านเนี่ยฮะ
อ่า
พวกชาวบ้านจะมีการเอาบันไดมาพาดมาพังประตูอะไรเงี้ยคือมันทำอะไรเหมือนคนจริงๆอ่ะความคิดอ่านของคนที่ติดเชื้อไปมันยังเป็นมนุษย์อยู่
อ่าอ่าอ่า สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮะเป็นเชื้อไวรัส
คนที่ติดเชื้อไปมันก็จะเป็นซอมบี้แล้วเดินโง่ๆอืดๆ
ก็ไม่มีอะไรแต่ตานี้ภาค 4กำลังจะเล่าว่ามันมีภัยทางชีวภาพรูปแบบใหม่เป็น
ครับ
ปรสิต
ซึ่งคนเขียนพล็อตเรื่องของภาค4เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากประมาณว่าพฤติกรรมของปรสิตนะฮะคือเวลาปรสิตมันจะชอบชอนชัยไปอยู่ในร่างไปอาศัยอยู่ในร่างของพาหะซึ่งพอไปอยู่ในร่างของพาหะแล้วเนี่ยมันจะสามารถควบคุมพฤติกรรมของร่างพาหะนั้นให้ทำตามใจของมันได้
ครับ อ่า
นี่ก็คือที่มาของว่าความร้ายกาจของปรสิตซึ่งมันไม่เหมือนกับเชื้อไวรัสที่ผ่านมา ถ้าเกิดเชื้อไวรัสมันไปติดกับใครแล้วคนนั้นมันกลายเป็นซอมบี้มันก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นมันก็แบบเหมือนกับตายไปแล้วอะวิธีปราบมันก็แค่ยิงหัวไปก็จบ
อ่าครับผม
แต่แบบเนี้ยมันยิงหัวมันไม่จบแล้วมันจะมีตัวปรสิตงอกออกมาจากหัวได้
นะครับผมถ้าเกิดใครเล่นภาค 4 จะจำได้ว่าตอนแรกๆอ่ะที่พอเรายิงเขาไปอ่ะแล้วเขาเริ่มแบบมีเหมือนแบบเนื้องอกมาเนี่ยตอนแรกๆยิงก็ตายตามนั้นแต่หลังๆจะมีการแยกตัวออกและหนีมาทำร้ายเราอีก
อ่า ใช่ นั่นอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเชื้อ Las Plagas เนี่ยมันไม่ทนต่อแสงอาทิตย์ครับดังนั้นเวลาเรายิงมันตอนกลางวันเนี่ยหัวมันก็จะขาดไปแล้วก็ตายอยู่อย่างนั้นใครที่เคยเล่นภาค4มาก็จะรู้ว่าเวลาเราปาระเบิดแสงไปตอนที่มันมีปรสิตออกมาเนี่ยมันจะตายทันที
โอเค แล้วก็สู้กันฮะโป้งปางเป้งฮะแล้วสุดท้ายก็ไปเจอกับ
ก่อนหน้านั้นไปเจอเอดาก่อนครับเอดาวอง
อันนั้นแหน่มาตลอดแล้วตอนนี้
ครับ
คู่ขวัญแล้วเด็ก
เอดาเนี่ยลีออนอ่ะเขาสืบทราบมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำภารกิจนี้แล้วฮะว่าเอดาเนี่ยทำงานให้กับเวสเกอร์เป็นสายลับให้กับเวสเกอร์ซึ่งเอดามีเป้าหมายที่รับมาจากเวสเกอร์ก็คือให้มาขโมยตัวอย่างเชื้อ
อ่า
Las Plagas กลับไปเพราะเวสเกอร์เนี่ยอยากจะ
อ๋อ
rebuild Umbrella ขึ้นมาใหม่เขาก็ต้องการอยากจะได้เชื้อแต่ละอย่างที่มันกระจายอยู่ตามทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตามเพื่อจะเอาไปพัฒนาเพื่อ
ครับ สร้างอาวุธชีวภาพรุ่นใหม่ของตัวเอง
รุ่นใหม่คราวนี้พอ เจอเอดาปุ๊บจริงๆได้ภารกิจเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมาฆ่าลีออนด้วย
ว้าย
พอเวสเกอร์เห็นว่าลีออนมันมาช่วยลูกสาวประธานาธิบดีก็จริงแต่ถ้าเกิดการมีลีออนอยู่ในภารกิจด้วยมันอาจจะทำให้ภารกิจของเอดาไม่ราบรื่นใช่
เพราะนั้นถ้าเกิดใครมาขัดขวางทำลายซะ
แต่ด้วยความที่ว่าเอดาน่ะเคยมีใจให้ลีออนตั้งแต่ภาค 2ก็เลยไว้ชีวิตไม่ทำอะไรเหตุการณ์เนี้ยเวสเกอร์ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันต้องเกิดแบบนี้แน่นอน
ไอ้ยะ นี่ไง ไอ้นี่อ๋อมีการคำนวณไว้แล้ว
แล้วก็มีระหว่างนั้นนะฮะคือลีออนได้ไปเจอกับคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลุยเซล่าหลุยเซล่านี่เขาเป็นอดีตตำรวจของเมืองกรุงมาดริดประเทศสเปนซึ่งเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้กับของแซดเลอร์เขาเป็นคนหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่วิจัยเกี่ยวกับไอเชื้อลาสพากันเนี่ยฮะแต่ว่าตัวเขาอะระหว่างเกมอะถูกฆ่าตายโดยแซดเลอร์เพราะว่าตอนนั้นเขาได้ตัวอย่างเชื้อลาสพากันมาแล้วก็ยาที่ระงับการเจริญเติบโตของเชื้อพากันเพื่อเขาจะเอามาให้ลีออนแต่เขาถูกฆ่าตายซะก่อนโดยแซดเลอร์ได้ตัวอย่างเชื้อไปแต่ว่าลีออนยังได้ไอตัวยาระงับการเจริญเติบโตของเชื้ออยู่ซึ่งตอนต้นลีออนจะพลาดท่าโดนหัวหน้าหมู่บ้านเขาอัดสล่วงจนสลบไปแต่ว่าตอนที่สลบเนี่ยเขาถูกฉีดเชื้อลาสพากัสเข้าไปซึ่งแอชลีย์แกรมลูกสาวประธานาธิบดีที่โดนจับมาเนี่ยเขาก็โดนฉีดเชื้อเหมือนกันเท่ากับว่าลีออนกับแอชลีย์จะมีเวลาอีกไม่นานต้องสะสางเรื่องนี้ให้สำเร็จต้องปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จก่อนที่ว่าตัวเองจะโดนเชื้อปรสิต
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ นะครับ ฟักตัวอยู่ข้างในจนมาควบคุมได้แล้วแล้วระหว่างนั้นนะฮะก็แน่นอนครับเขาก็จะต้องหาวิธีแก้ไขตรงนี้แล้วเขาก็แน่นอนครับจะได้เจอกับ
ฟักตัว ใช่ เจอแจ็คคาวเซอร์อดีตสหายเก่าตั้งแต่ภาค Dark Knight Chronicles
แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปถ้าเล่นในเกมนะครับมันถึงจะย้อนกลับไปอธิบายแต่ตอนนี้เราจะเข้าใจแล้วว่าเขาอ่ะมีปัญหากันมา
แจ็คคาวเซอร์เนี่ยหลังจากที่เขาไปปลอมแปลงประวัติว่าตัวเองตายไปแล้วลีออนก็เลยแปลกใจว่าคือก็
ทำไมถึงรอดมา
นั่นแหละคาวเซอร์ก็จะมีเล่าในภาคสี่ว่าเขาปลอมแปลงไอ้ว่าเขาตายไปแล้วหลังจากที่เขาแปรพักเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับเวสเกอร์ก็คาดว่าคงจะได้รับเชื้อไวรัสอะไรมาบางอย่างทำให้เขามีพละกำลังเหนืออะไรเหนือมนุษย์
ครับ ถ้าใครเล่นในเกมจะสู้กันมันมาก
แต่คาวเซอร์เนี่ยก็ได้รับภารกิจมาจากเวสเกอร์เหมือนกันก็คือให้มาแทรกซึมเป็นลูกน้องยอมเป็นคือมาเป็นไส้ศึกมาเป็นลูกน้องของแซดเลอร์ซึ่งไอการที่จะยอมมาเป็นลูกน้องของแซดเลอร์เนี่ยมันก็ต้องมีการซื้อใจกันบ้างก็คือ
ครับ เออ
ยอมฉีดเชื้อลาสพากัสเข้าไปในร่างของตัวเองเหมือนกันก็เลยทำให้แขนของเขาเวลาตอนสู้กับลีออนเนี่ยมันสามารถแปลงแขนเป็นใบมีดได้
อ๋อ
นั่นคือเป็นผลจากลาสพากัสนะฮะแต่ตอนที่สู้กับลีออนและเห็นคาวเซอร์กระโดดตีลังกาขึ้นไปบนแท่นอะไรนั่นคือเป็นผลจากเชื้อไวรัส
งั้นเพราะว่ามีสองอย่างในตัวเองแต่สุดท้ายเราก็ต้องปราบเขา
ใช่ คือในเนื้อเรื่องในภาค4มันจะมีทำเป็น DLC อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Separate Way เป็นเนื้อเรื่องของเอดาซึ่งหลังจากคาวเซอร์เขาแพ้ลีออนแล้วเนี่ยคาวเซอร์ก็ต้องไปสู้กับเอดาอีกทีหนึ่งคาวเซอร์ก็แพ้เอดาอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วคราวนี้คาวเซอร์ก็ตายจริงๆเลย
ครับ ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในภาค4นี่แหละ
ตอนท้ายเกมลีออนพอฆ่าคาวเซอร์ได้ปุ๊บเขาก็จะได้ตัวอย่างเชื้อที่คาวเซอร์ยึดเอาไว้ตัวอย่างเชื้อลาพากัสแต่ว่าเอดาก็มาปืนจ่อแล้วเอาเชื้อไปแทน
ครับ อ๋อแต่ไม่ฆ่าก็จะเป็นตอนจบไป
ปรากฏว่าตอนหลังภาค4เนี่ยฮะเอดาเขาเอาแอบสลับเปลี่ยนเอาเชื้อไวรัสไอเชื้อตัวอย่างเชื้อลาพากัสไอของปลอมอ่ะเอาไปให้เวสเกอร์
แล้วของจริงอ่ะ
ของจริงเนี่ยเวสเกอร์รู้อยู่แล้วว่าเอดามันต้องเล่นแผนนี้เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเอดามันมีใจให้ลีออนมันไม่ยอมและอีกอย่างก็คือ
โอ้โห ไอเวเกอร์นี่มันตกลงมัน genius ชัดๆนี่ว่ะ
ใช่อีกอย่างก็คือรู้ว่าเอดาน่าจะต้องหักหลังตัวเองเวสเกอร์ก็เลยไปเอาตัวอย่างเชื้อลาพากันมาจากร่างของคาวเซอร์แทน
โอ้ ได้แน่นอนก็เป็นการจบภาค 4 ซึ่งภาค 4 ก็ต้องอย่างที่พี่เอกบอกไปก่อนหน้านี้ครับถูก port เยอะมากนะครับมีให้เล่นแน่นอนในหลายๆเครื่องแล้วอยากให้เปิดใจลองเล่นดูเพราะภาคนี้จะเป็นครั้งแรกของการใช้เป็น action event คือเป็นการแบบเป็นอีเวนต์แล้วเกิดขึ้นแล้วเข้าไป action ผมชอบมากที่แบบเราจะได้เห็นลีออนวิ่งเข้าไปแล้วแบบเข้าไปแบบหลบๆแล้วเสียบแทงหรืออะไรอย่างนี้สนุกมาก
ครับเขาเรียกชื่อระบบว่า Quick Time Event นะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็เราก็จะเห็นไอ้ Quick Time Event เนี่ยเกิดขึ้นหลายเกมเลยหลังจากนั้นครับจบภาค 4 แล้วพี่
จบภาค 4 ก็ต่อด้วยปี 2005 เลยฮะ 2005 ก็จะเป็นหนังเรื่อง Resident Evil Degeneration
เป็นแอนิเมชันนะอันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นแอนิเมชันไม่ใช่
ครับ
The Movie หรือหนังที่คนแสดงที่มิลาโจวิชเล่นนะเดี๋ยวแยกไว้ก่อนอันนี้เป็นแอนิเมชันครับพี่
ครับ ครับก็เป็นเรื่องราวของ 1 ปีถัดมาหลังจากภาค 4 ซึ่งเล่าว่าแคร์เนี่ยได้ไปร่วมกับองค์กรที่เป็น NGO
ครับผม
ที่มีชื่อว่า TerraSafe คือลีออนเขามาสืบทราบว่ามันมีการเกิดเหตุการก่อการร้ายทางอาวุธชีวภาพที่สนามบินแห่งหนึ่งในสนามบินในเมืองฮาวาร์ดวิลแล้วก็มีซอมบี้
ครับ ครับ แพร่กระจายอยู่
มีเชื้อไวรัสแพร่กระจายแล้วเกิดซอมบี้เกลื่อนสนามบินไอคนที่มันอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือบริษัทวิลฟาร์มาที่เทคโอเวอร์อัมเบร่าไปซึ่งไอบริษัทวิลฟาร์มาก็เลยได้ครอบครองจีไวรัสเชื้อไวรัสต่างๆอะไรพวกนี้มันก็อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องในภาค Degeneration แนะนำว่าอยากให้ไปดูซื้อแผ่นมาดูเพราะว่ามันเป็นหนังที่มีทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยคือมีทำซับไตเติลภาษาไทยแนะนำว่าให้ไปหา DVD หรือแผ่น Blu-ray ตามร้านพวกแมงปอง
มีขายอยู่ครับยังเห็นอยู่ทั้งสองภาคเลยนะครับโอเคครับพี่แล้วหลังจากจบภาคนี้ไปปั๊บ
ครับ ก็จะเป็น Resident Evil Revelation ครับเกมก็ภาคแรกจะเกิดขึ้นในปี 2005 ซึ่งเป็นปีเดียวกับหนังภาค Degeneration คือมันไม่บอกเวลาที่แน่ชัดว่ามันเกิดช่วงไหนครับมันก็เลยเรา
โอเคให้เข้าใจตรงกันแล้วกันว่ามันอยู่ประมาณช่วงปี 2000
ครับ อยู่ในปี 2005 เหมือนกัน
ครับ
ก็ Revelation ก็จะเล่าถึงไอ้หน่วย BSAA ซึ่งคริสกับจิลเนี่ยหลังจากที่เขาจบเหตุการณ์ทำลายองค์กรอัมเบร่าจนราบสิ้นไปแล้วเขาก็เลยไปสร้างองค์กรหนึ่งขึ้นมาใหม่ไปก่อตั้งร่วมกันก่อตั้งในที่ว่าต่อต้านการก่อการร้ายด้วยอาวุธชีวภาพที่มีชื่อว่า
อืม ครับ
BSAA ไอ้หน่วย BSAA ที่ว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ก่อตั้งแค่ด้วยฝีมือของคริสกับจิล2คนมีผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมด11คนผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมด11คนที่มีเราเรียกกันว่า Original 11 ซึ่งคริสกับจิลเป็นแค่2คนในนั้นแต่ว่าองค์กร BSAA ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นตรงกับหน่วยงานที่มีชื่อว่า FBC ซึ่งเป็นหน่วยงาน FBC ก็เป็นหน่วยงานที่สังกัดกับทางรัฐบาลสหรัฐเราต้องพูดถึงเมืองสมมุติเมืองหนึ่งก่อนว่าที่มีชื่อว่าเทอรากีเจียซี่ที่เป็นเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งเมืองแต่ว่าเมืองนี้เนี่ยกลับถูกโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพโดยกลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อว่าเวลโทรกลุ่มเวลโทรเนี่ยตอนแรกเรายังไม่รู้เป้าหมายว่าเขามาบุกไอ้เมืองเนี่ยเพราะอะไรแต่ว่าทาง
อ่า
FBC และทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้มองเห็นว่าปัญหาไอ้การก่อการร้ายด้วยอาวุธชีวภาพที่เกิดขึ้นในเมืองเทรากิเจียมันเกินที่จะแก้ปัญหาด้วยกำลังคนแล้วก็เลย
ครับ
ทำลายเมืองทิ้งเหมือนกับเมืองแรคคูซิตี้เนี่ยฮะในปี 2006 ปีถัดมาหลังจากภาค Revelation ภาคแรกเนี่ยฮะก็คือจะเป็นเหตุการณ์ของ
ครับ
Resident Evil 5 แต่เป็นเนื้อเรื่องของ DLC ที่มีชื่อว่า Lost in Nightmare
ภาคนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นเพราะมาเป็น DLC ที่ออกมาทีหลังขอย้อนนิดเดียวนะครับ Resident Evil 5 ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยเราถึงเพิ่งเห็นว่าคริสเลดฟิลด์เนี่ยอยู่กับสังกัดที่ชื่อว่า
ครับ
BSAA แต่ถ้าเกิดเป็นไทม์ไลน์เกมเนี่ยตัว Revolution เนี่ยออกมาทีหลัง แต่เราอ่ะพอเราเล่าตามไทม์ไลน์แล้วอ่ะกลับเป็นภาคแรกที่ทำให้เราเห็นว่า
ครับ เห็นว่ามันมีองค์กร EBSAA เกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วหลังจากนั้นครับพอภาค 5 เนี่ยออกมาจำหน่ายใช่ไหมครับ ก็จะมีภาค DLC เสริมออกมา ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะชื่อว่า
จะ Biohazard Alternative Edition
ถ้าเป็น US
ก็จะเป็น Resident Evil Gold Edition ฮะ
แต่ว่ากลายเป็น DLC เนี่ยเล่าไทม์ไลน์ก่อนนะครับ
DLC มันก็จะมี 2 เนื้อเรื่อง มันจะมีเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า Lost in Nightmare กับเนื้อเรื่อง Desperate Escape แต่ Desperate Escape มันจะแค่ไปขยายความว่าทำไมจิลกับโจสถึงมาขับฮอมารับคริสกับเชวาตอนท้ายเกมได้ภาค 5 ใช่มาขยายความที่สำคัญคือไอตัว
จะได้มาขยายความ
Lost in Nightmare เนี่ยมันจะเล่าถึงเหตุการณ์ 3 ปีก่อนหน้าของเหตุการณ์ของภาค 5 ซึ่งก็คือในปี 2006 ว่าคริสกับจิลเนี่ยเขาไปสืบทราบได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองว่าสเปนเซอร์เนี่ยอยู่ในคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่ยุโรปสองคนนี้ก็ต้องไปตามไปจับกุมเพราะว่าสเปนเซอร์เนี่ยคือบุคคลคนสุดท้ายที่เหลือรอดของอัมเบร่าแล้วคราวนี้เขาก็เลยมาตามจับสเปนเซอร์ซึ่งพอเข้าไปถึงคฤหาสน์เนี่ยเขาก็ไปเจอกับสเปนเซอร์ที่โดนเวสเกอร์ฆ่าตายไปแล้วซึ่งไอตอนที่สเปนเซอร์โดนฆ่าตายเนี่ยเขามีการบทสนทนาของทั้งคู่ก่อนบทสนทนาที่ว่านี่ก็คือเวสเกอร์เนี่ยเขาพูดคุยกับสเปนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องแผนต่างๆของสเปนเซอร์ที่มีอยู่ในใจว่าสเปนเซอร์เขาต้องการจะทำอะไรต่อไปคราวนี้ก็ลามมาถึงเรื่องชาติกำเนิดของเวสเกอร์ฮะเมื่อสเปนเซอร์เขาหลุดคำพูดหนึ่งออกมาว่าเวสเกอร์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาที่ว่านี้ก็คือว่าเวสเกอร์เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเด็กที่มาจากโครงการที่มีชื่อว่า Project เวสเกอร์
อ้าว ชื่อเวสเกอร์เลย Project เวสเกอร์เลย
ใช่ Project เวสเกอร์นี่ก็คือเป็นโครงการที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของ Umbrella ไปลักพาตัวเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่มี IQ สูงกว่าเกณฑ์ปกติ ซึ่งพอลักพาตัวเด็กเหล่านี้มาเนี่ยเขาก็จะทำการล้างสมอง แล้วก็ฝึกให้การศึกษาให้ความรู้ให้การฝึกฝนทางด้านร่างกายและจิตใจให้แข็งแกร่งเพราะเมื่อเขาโตแล้วเนี่ยจะได้ฉีดเชื้อไวรัสเข้าไปไอเชื้อไวรัสต้นแบบที่ว่าเพื่อจะทำให้เป็นสุดยอดมนุษย์
ครับ
โดยเด็กจากโครงการ Project เวสเกอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด 13 คน ซึ่งอัลเบิร์ตเวสเกอร์เนี่ยเป็นเด็กคนที่ 13 คนสุดท้ายพอดี
โอ้โห แล้วที่เหลือพี่
แล้ว คนที่1ถึง11เนี่ยเขาฉีดเชื้อทางเจ้าหน้าที่อัมเบร่าฉีดเชื้อต้นแบบ progenitor ไวรัสเข้าไปแล้วร่างกายเกิดทำปฏิกิริยาร่างกายต่อต้านทำให้
ครับ
11 คนแรกเนี่ยเสียชีวิตหมดมีเพียง2คน2คนเนี่ยไม่ปรากฏว่าถูกฉีดเชื้อหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่ารอดมาได้ซึ่งคนที่ 12 มีชื่อว่าอเล็กเวสเกอร์แต่เราต้องเล่าย้อนไปถึงจุดมุ่งหมายของสเปนเซอร์ก่อนว่าสเปนเซอร์เนี่ยการที่เขาก่อตั้งอัมเบร่าเนี่ยเขามีจุดประสงค์แฝงลึกสุดก็คือเขาอยากจะมีชีวิตเป็นอมตะการจะมีชีวิตเป็นอมตะเนี่ยตอนแรกเขาคิดพื้นๆก่อนว่าต้องการจะสร้างเชื้อไวรัสอะไรขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองอายุยืนไปอะไรก็อย่างเพื่อฉีดเข้าตัวเองทำให้ตัวเองอยู่ยงคงกระพันมีพละกำลังเหนือมนุษย์เขาก็เลยมอบหมายให้อเล็กเวสเกอร์เนี่ยไปวิจัยตามแนวทางของตัวเองช่วยไปต่อยอดความคิดของสเปนเซอร์ให้หน่อยคราวนี้พออเล็กเนี่ยเขาก็ไปค้นคว้าของเขาแล้วก็ประสบผลสำเร็จในแนวทางของเขาแล้วแต่ว่าอเล็กเนี่ยเกิดหายสาบสูญไปคืออเล็กเนี่ยเกิดหักหลังสเปนเซอร์ไม่เอาผลงานวิจัยที่ตัวเองคิดค้นมาได้มาบอกสเปนตรงนี้ผมไม่เข้าใจเองนะว่าอเล็กเนี่ยน่าจะเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วจากเบอร์คินจากเจมมาคัตที่ว่าคิดค้นอะไรได้มาแล้วก็โดนสเปนเซอร์ฉกใช่ฉกไปฆ่าทิ้งคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นลืมบอกไปอเล็กนี่เป็นผู้หญิงนะฮะ
ครับ อ่า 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 ครับ อ่า เสร็จแล้วอันนี้ในภาคใน
Lost in Nightmare
Lost in Nightmare ครับตอนจบ
ก็คือก็ตอนจบก็คือพอสู้กันคิดกับจิลสู้กับเวสเกอร์แต่ปรากฏว่าด้วยความที่เวสเกอร์เนี่ยเขามีพละกำลังเหนือมนุษย์แล้วโดนฉีดเชื้อไวรัสคือเขาฉีดเชื้อไวรัสเข้าไปตั้งแต่ตอนท้ายภาคแรกสองคนเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้โดยปริยายแล้วก็ระหว่างที่คิดกำลังจะโดนเวสเกอร์สังหารเนี่ยจิลมาคว้าตัวเวสเกอร์กระโดดกระโจนออกนอกหน้าต่างแล้วตกเหวไปพร้อมกันทั้งคู่ทาง
ครับ อ่า
BSAA พยายามจะค้นหาร่างของจิลเป็นเวลานาน3เดือนแต่ก็ไม่พบร่างของจิลเลยฟันธงไปเลยว่าจิลน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนั่นคือเป็นเรื่องละเป็นที่มาของโปสเตอร์ของการโปรโมทภาค
ครับ
5 ว่าเป็นรูปคริสไปเคารพหน้าหลุมศพของจิล
Let's finish this.